ฝนเริ่มหนักแรง คืนนี้หนักมาก สี่จังหวัดฝนถล่ม ระวังน้ำท่วม น้ำป่ารอบใหม่ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีอากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน และฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ภาคใต้ รวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน การพยากรณ์อากาศในอีก สิบ วันล่วงหน้ารวมถึงเทศกาลปีใหม่ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในช่วงนี้ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน อุณหภูมิเริ่มเพิ่มสูงขึ้นกันแล้วหรือยังครับ หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่อุณหภูมิยังคงลดลงอยู่ หรือบริเวณพื้นที่ไหนยังคงมีอากาศหนาวเย็นกันอยู่ในช่วงนี้ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับ หรือพื้นที่ประเทศไทยทางตอนล่างในช่วงนี้ บริเวณพื้นที่ไหน ฝนเริ่มลดลงกันแล้ว สถานการณ์น้ำเริ่มคลี่คลายกันแล้วบ้าง ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับแอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักเข้ามาในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเน้นย้ำนะครับ บริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนหวั่นซ้ำรอยพื้นที่ฝนเดิมนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาส ที่จะมีปริมาณฝนตกหนัก อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร จนถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ขอให้เตรียมตัวเฝ้าระวัง ฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้นะครับ ในช่วง สาม วันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกรมอุตุแจ้งเตือนในวันนี้ บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนเพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาสส่วนอุณหภูมินะครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา โดยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำ ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ซึ่งคลื่นลมจะค่อยๆลดกำลังแรงลงนะครับ ส่วนทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ เฮกโซปาสคาลปกคลุมนะครับ ซึ่งนะครับอุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นแล้ว ทางตอนบนของภาคจะเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศานะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากจะมีสองจังหวัดนะครับ คือบริเวณพื้นที่จังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ส่วนพื้นที่ของประเทศไทยทางตอนบนในวันนี้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ บริเวณเส้นความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบแปดถึงหนึ่งพันยี่สิบสอง เฮกโตปาสคาลปกคลุม ดังนั้นภาคเหนือบวกกับนะครับ มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดพาความหนาวเย็นเข้ามา บริเวณพื้นที่ภาคเหนือจึงมีอากาศเย็นจนถึงหนาว แต่จะมีหมอกในตอนเช้าจากอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับทำให้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบเก้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณเส้นความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบแปดถึงหนึ่งพันยี่สิบสอง เฮกโตปาสคาลปกคลุม จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว และจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศา รวมถึงจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนนำความหนาวเย็นเข้ามานะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อย โดยต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศเย็น จะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อย โดยต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็น จะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่ง และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ต่อไปมินจะพาไปดู ในด้านของการเลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัย เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุนะครับ ตรวจสอบสภาพเส้นทางจากแผนที่ เว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันแนะนำเส้นทาง เพื่อช่วยตัดสินใจในการเลือกใช้เส้นทาง หลีกเลี่ยงเส้นทางที่ชำรุด หรืออยู่ระหว่างการก่อสร้าง เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ เตรียมเส้นทางสำรอง หากเส้นทางหลักมีสภาพการจราจรที่ติดขัด หรือมีอุบัติเหตุ เพื่อเวลาในการเดินทางจะได้ไม่รีบในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ในกรณีที่ใช้เส้นทางที่ไม่คุ้นเคย ไม่ขับรถเร็ว และเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ต่อไปนะครับจะเป็นมาตรการการป้องกันอัคคีภัย และอุบัติภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้มีข้อสั่งการให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ทุกจังหวัดเตรียมความพร้อมในการป้องกันอันตรายจากอัคคีภัย และอุบัติภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเผชิญเหตุในข้อที่ห้านะครับ ต่อจากคลิปในช่วงเที่ยงที่ผ่านมา โดยการจัดชุดเฝ้าระวังสถานที่เสี่ยง เฝ้าระวังสถานที่เสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัย อุบัติภัย และความปลอดภัยอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณพื้นที่จัดกิจกรรมต่างๆ ที่ประชาชนนิยมเดินทางมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก เตรียมความพร้อมของหน่วยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมอุปกรณ์ดับเพลิง กู้ชีพ และกู้ภัย เตรียมความพร้อมหน่วยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมอุปกรณ์ดับเพลิง และกู้ชีพกู้ภัยนะครับ ในพื้นที่จัดกิจกรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่ หรือพื้นที่ชุมชนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัย อุบัติภัย เพื่อให้เข้าปฏิบัติการได้ทันท่วงทีที่เกิดภัยขึ้นนะครับ อำนวยความสะดวก รวมถึงการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน อำนวยความสะดวก การจัดระเบียบการจราจร รวมถึงการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย การเฝ้าระวังความปลอดภัย บริเวณที่มีประชาชนแน่นหนานะครับ ปฏิบัติตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด หากเกิดอัคคีภัย อุบัติภัย หรือสาธารณภัยอื่น ที่มีผลกระทบต่อประชาชนเป็นจำนวนมาก ให้ดำเนินการตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และรายงานให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางรับทราบทันที ซึ่งสายด่วนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และปิดท้ายด้วยปฏิทินการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างประจำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ รวมถึงในด้านของปฏิทินการจ่ายเงินเดือนทหารกองประจำการ และปฏิทินการจ่ายเงินบำนาญรายเดือนของผู้รับบำนาญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ